สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่ภรณ์จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตบอนสีที่สวนพี่ภรณ์นะคะหลังจากที่ผ่านหนาวมาแล้วว่าจะสวยขนาดไหนค่ะตามมาชมกับพี่ภรณ์ได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆบอนที่สวนพี่ภรณ์ สวยนะคะเป็นบอนบ้านๆเป็นบอนโบราณค่ะ ราคา หลักร้อยนะทุกคนแต่ความสวยหลักล้านพี่ภรณ์เคยพูดประจำ นะคะฮกหลงก็ยังเยอะสวนพี่ภรณ์นะคะ ความสวยนี่สวยจริงๆ ดูใบนี้ขึ้นมาสีแดง หลังจากที่หนาวหนาวแล้วเขาก็จะมุดไปนะทุกคนเขาก็จะมุดใบสลัดใบทิ้งไปนี่กำลังฟื้นขึ้นมาใหม่ กำลังฟื้นขึ้นมาใหม่นี่ฮกหลงนะคะ พี่ภรณ์ก็มีเยอะ ต้นนี้คือเรืองลาหุนนะคะเนี่ยดูใบเขาเขาจะต่างกับฮกหลงนะทุกคนลายเส้นใบลายเส้นใบกระดูกใบนี้จะชัดเจน ถ้าฮกหลงนี้จะกระดูกใบสีขาวเนี่ย แต่ฮกหลงจะกระดูกใบสีขาว ถ้าเรืองลาหุนนี่จะ กระดูกใบสีเขียว สะโพกใบจะกว้างกว่านะคะ นี่คือฮกหลงนู่นก็นู้นคือ เจ้ากรุงไกเซอร์นะทุกคน เจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยดูเขาแตกหน่อ เขาสวยงามจริงๆบอนในตำนานนะคะที่รัชกาลที่ห้านำเข้ามาจาก ประเทศเดนมาร์กเมื่อครั้งเสด็จ ประพาสเนาะค่ะ ประพาสประเทศเดนมาร์กก็นำเข้ามา ตั้งแต่สมัยรห้านะทุกคนสวยมากเลยค่ะ นี่คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก ต้นนั้นคืออะไรทุกคนที่ออกสีชมพูนั่นก็เป็นบอนบ้านๆบ้านเราพี่ภรณ์ลืมชื่อ นะคะนะ ไม่ไม่ได้ทำคลิปน้องเขานานก็เลยลืมชื่อ สวยมากเลยเป็นบอนบ้านๆบ้านเรานะคะดูขึ้น หลังจากที่เขายุบใบไปแล้วเขาขึ้นมาใหม่ นะคะ สีชมพูเต็มกระถางสดใสเลย นะคะ สวยจริงๆคนชอบเนาะ ดูทีไรก็สวย นี่ฮกหลง นี่ก็จะเป็น อะไรไม่รู้บางครั้งพี่ภรณ์ก็ไม่รู้จักชื่อนะคะ คือมันเยอะมากจำไม่ได้ ต้นนี้คือนาคราชนะทุกคน ก้อนนี้คือนาคราชเขาจะใบใหญ่มาก นะคะ แดดออกแจ่มๆแดดกำลังแจ่มๆดูใบนี้ทุกคน ใหญ่มาก นาคราชนี้ไม่กลัวหนาว ไม่กลัวแดด นะคะ ฝนตกแรงๆก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนี่ฝนตกไปเมื่อสองวันก่อนตกแรงมาก พี่ภรณ์ก็ปล่อยใส่ฝนเลยให้เขารับธรรมชาติด้วย นู้นดูฮกหลงพี่ภรณ์กรนี้สวยมาก สวยจริงๆใครยังไม่มีนะทุกคนหาไปเลี้ยงไว้ เชยชมราคาถูกๆ ดูก่อนนี้ เดี๋ยวสักหน่อยอีกสักเดือนหนึ่งน่าจะเต็มกระถางทุกกรจะสวยมากกว่านี้นะทุกคน จะสวยงามกว่านี้อีกค่ะ เนี่ยกรนี้สวยมากสวยจริงๆ พี่ภรมีเยอะนะ ตามที่จริงเพื่อนๆก็มาขอแบ่งปันพี่ภร พี่ภรก็จะเหลือเก็บไว้ ไว้ดูไว้เชยชม ในฮกหลง ก่อนนู้นร่อนทองทุกคน นู่นร่อนทอง นะคะ นู่นเจ้ากรุงไกเซอร์ นะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์นี่จะกัดสีขาว สีขาวจะเยอะกว่าสีชมพูนะถ้าเจ้ากรุงเดนมาร์กนี่จะกัดสีชมพูเจ้ากรุงไกเซอร์จะกัดสีขาวนะทุกคน เป็นบอนโบราณบ้านเรา ที่รัชกาลที่ห้านำเข้ามานะคะสวยงามจริงๆ ข้างๆก็จะเป็นไม้มงคล พี่ภรแบ่งครึ่งกับลูกชาย <laughs> ฝั่งนู้นลูกชาย ลูกชายเลี้ยงบอนหูช้างด่างเหลืองบอนกระดาษด่าง นู่น พวก แบ็กเมจิกแบ็กโครอนอะไรต่างๆของเขาแบ่งครึ่งกัน สุดโซนของพี่ภรก็จะเป็นบอนสีนะคะ เนี่ย สวยนะทุกคน กำลังงาม กำลังงามกำลังจะได้เอามาโชว์เพื่อนๆนะคะต้นเล็กก็กำลังสวย มาดูกวนอู บอนที่พี่ภรรัก เนี่ย ผ่านหนาวมาแบบงะ แบบงามมาก ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากก็อย่างพี่ภรว่าใช้แกลบดำแกลบขาว แล้วก็ดินผสมกันสามอย่าง ปุ๋ยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะทุกคน นะคะนี่คือกวนอูกวนอูเฉยๆนะไม่ใช่เงากวนอู นี่สวยบอนบอนที่พี่ภรชอบ กวนอูพี่ภรมีหลายต้น หลายกระถาง นี่ก็กรนี้ก็กวนอูเขาก็ใบใหญ่นะทุกคน เขาก็ใบใหญ่ดูแทงยอดขึ้นมา เขาถูกฝน ถูกฝน ดูพระรัก พระลักษณ์นะทุกคนไม่ใช่ เป็นบอนที่พี่ภรเลี้ยงนานแล้ว ค่ะ เป็นไม้จอม ยังไม่เห็นขึ้นหูเลย ได้มาในนามพระลักษณ์นะทุกคนค่ะ แต่ก่อนพี่ภรก็เคยแบ่งปันเพื่อนๆไปมีต้นมีหัวแบ่งปันไป เพื่อนๆคนไหนเลี้ยงก็คงจะสวยอยู่เลยอันนี้พี่ภรตัดหัวไปผ่าไปทำจำนวนลูกๆเขาพี่ภรก็แบ่งปันไปเรื่อยๆนี่คือไม้จอมเขาก็สวย พี่ภรก็วางไว้หลายที่ หลายที่ของสวน พระลักษณ์นะทุกคน แล้วมีอะไรอีกอยู่โซนนี้ เบบี เบบีเจ้ากรุงเดนมาร์กพี่ภรก็มีนะทุกคนแบ่งปันที่ร้อยเดียวนะคะถ้าใครสนใจอยากได้เนาะค่ะแบ่งปันที่ร้อยเดียว สนใจทักมาเลยนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์ก็แบ่งปันที่ร้อยเดียวต้นโตแล้วนะทุกคน เนี่ย ต้นโตแข็งแรงแล้วพี่ภรก็แบ่งปันที่ร้อยเดียวฮกหลงก็เช่นกันนะคะ ไซส์นี้ร้อยเดียวพี่ภรแบ่งปัน เกิดจากฝีมือผ่าของพี่ภรเองโตแล้วแข็งแรงแล้วนะคะเนี่ย น้องๆกำลังจะกัดสี แบ่งปันที่หนึ่งร้อยนะคะถ้าใครสนใจทักไลน์พี่ภร กวนอูก็ยังมี กวนอูก็ สองร้อยนาคราชก็สองร้อยห้าสิบ ไม่ใช่นาคราชก็สองร้อยลืมลืมลืม เจ้ากรุงไกเซอร์หนึ่งร้อยเจ้ากรุงเดนมาร์กหนึ่งร้อยฮกหลงหนึ่งร้อยและผีเสื้อชมพูก็หนึ่งร้อยนะคะทุกคนค่ะหนึ่งร้อยรายการหนึ่งร้อยเนาะคือไซส์ใหญ่แล้วไซส์โตแล้วผ่านผ่านหนาวมาแล้วนะทุกคนผ่านหนาวแข็งแรงนี่ไซส์นี้เลยไซส์ที่พี่ภรเอาให้ดูนี่เลยค่ะนี่ ไซส์นี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีปีกกินนารีสองร้อยห้าสิบพี่ภรไม่ได้หยิบมาตรงนี้เนาะปีกกินนารีก็สองร้อยห้าสิบ ตระกูลไก่ ไก่สุดสงวน ไก่ตัวงามไก่ราชาวดีพี่ภรก็แบ่งปันที่สองร้อยนะคะค่ะก็จะมี จอมทัพ จอมทัพสามสี่ใบและสี่ใบแล้วแหละส่วนมากจะสี่ใบก็สามร้อยห้าสิบนะคะจอมทัพ แล้วก็รัตนาธิเบศยังเหลืออยู่หรือเปล่าม้าเฉียวนะทุกคนสวยค่ะไซส์ใหญ่แล้วเป็นน้องเป็นสาวแล้วค่ะตั้งตั้งแม่ได้ตั้งแม่ตั้งพันธุ์ได้นะคะก็แบ่งปันที่สี่ร้อยนะคะ นะทุกคนนี่คือบอนบ้านๆบอนบ้านๆราคาหลักร้อยน้องก็สวยนะคะเนี่ย เลี้ยงไว้ชม นี่น้องก็สวยบอนบ้านๆราคาหลักร้อย สวยจริงๆวันนี้พี่ภรให้ดูโซนนี้ก่อนเนาะค่ะดูวันละโซนเดี๋ยวพี่ภรไม่มีอะไรทำ <laughs> ดูบอนบ้านๆสวยๆงามๆไปก่อนอันนี้พี่ภรเลี้ยงนอกตู้นะคะทุกคนค่ะแดดกำลังออกกำลังรำไร นะคะ เนี่ย สวยงามมาก นู่น วันนี้พี่ภรให้ดูโซนนี้ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ภรด้วยนะคะขอให้เพื่อนๆเลี้ยงบอนสีอย่างมีความสุขขอให้บอนสวยงามค่ะ ขอให้บอนสวยงามเลี้ยงง่ายๆค่ะขอให้ใจเราก็สวยงามเหมือนกันนะคะขอให้ร่าเริงเบิกบานแจ่มใสนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะ มีของสวยๆงามๆไว้เชยชมที่บ้านเนาะ ค่ะงามจริงๆนะทุกคน สวยจริงๆนะคะนู่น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  วันนี้ดูโซนนี้ก่อนเดี๋ยววันหลังพี่ภรจะพาไปดูโซนบอน Rare item ที่ราคาแพงๆราคาหลักหมื่นที่พรพี่ภรณ์เลี้ยงแล้วเขาโตขนาดไหน หรือเหลือแค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้โชคดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ